ข่าวลือเกี่ยวกับพระอาการของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากสำนักพระราชวังมีแถลงการณ์ฉบับที่ 5 เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 รายละเอียดในแถลงการณ์นั้นทำให้หลายคนรู้สึกตกใจ และเกิดคำถามว่า พระองค์ยังทรงมีสัญญาณชีพอยู่หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณไปฟังข้อมูลจากเอกสารราชกิจจานุเบกษา และอัปเดตพระอาการล่าสุด ตามแถลงการณ์ฉบับที่ 6 ของสำนักพระราชวัง คณะแพทย์ยังคงเฝ้าระวังการติดเชื้อเป็นระยะ พระอาการยังคงต้องพึ่งพาเครื่องช่วยการทำงานของอวัยวะสำคัญ ทั้งปอดและไต และมีการติดตามถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทั้งนี้สำนักพระราชวังยืนยันว่า หากมีประกาศเพิ่มเติม จะมีการแจ้งให้ประชาชนทราบอย่างเป็นทางการทันที สิ่งสำคัญที่สุดคือ ทุกคนควรติดตามเฉพาะประกาศจากทางราชการ และร่วมกันส่งกำลังใจ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน